เชลซียังจ้องโอลิเซ่ เผยเหตุพอชไม่ใช้มาดูเอเก้ แมตเซ่นใกล้ซบดอร์ทมุนด์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนๆมาให้ข้างล่างนะสามารถกดที่ description ล่างได้เลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วสำหรับใครที่เพิ่งมาดูนะครับผมหรือดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe กันฝากกด Subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยอยู่ในมือทุกคนแล้วฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่ากด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมอ่ะโอเค ก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับอันนี้นะครับเหมือนเดิมกับ Array of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดตั้งใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Array of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ต้องการจะลงโฆษณาก็โทรมาที่เบอร์ข้างล่างหรือว่าทักมาที่อีเมลหรือว่าทักมาที่แฟนเพจของ Bordinmee เรื่องเล่าได้เลยฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะ มาเข้าเรื่องของเราเลยแล้วกันโอ้โหวันนี้ตอนแรกที่บอกว่าเหมือนข่าวจะไม่เยอะแต่เยอะว่ะ <laughs> อันนี้นะครับผมก็เมื่อวานผมทำไลฟ์ก่อนเกมไปให้เนาะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนแล้วกันนะอันนี้ก็เอาภาพซ้อมนะครับผมมาให้ดูนะก็มีหลายๆคนกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับผมที่น่าสนใจเลยก็คือคนนี้เอนโซ ฟ r นันเดสนะครับผมกลับมาซ้อมได้แล้วนะแล้วก็ ตอนแรกที่เมื่อวานพูดกันว่าเฮ้ยถ้าเอนโซเนี่ยหายเจ็บขาหนีบมาหายเจ็บไส้เลื่อนมาอาจจะได้ลงเหมือนกันนะอ้าวเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีส่วนร่วมกับเกมทันทีเลยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตัวสำรองนะครับผมแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับผมกับคนนี้นะ มาดูเอเก้ก็มานะครับผมน่าจะได้มีโอกาสมากขึ้นเนาะเอ็นคุณคู่นะครับผมแล้วก็2คนนี้ที่น่าสนใจนะครับผมก็คือคานิชูวูเมกาเนาะแล้วก็คนนี้นะครับผมเบนชีเวลนะก็กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับผมกลับมาซ้อมบนพื้นหญ้าได้แล้วประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอดูว่าจะกลับมาได้แบบฟิตทันในช่วงหลังจากนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมก็ อีกคนนึงเนี่ยที่ไม่มีรูปนะครับผมนั่นก็คือมีไฮโลมูดิกนะก็ตอนแรกที่พอสบอกว่าอาจจะเช็คฟิตก่อนอะไรประมาณนี้อยู่ตรงนี้ก็ลงมาซ้อมได้แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับผมรอติดตามกันแล้วก็ย้ำอีกทีนะว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวคืนนี้ประมาณทุ่มครึ่งนะก่อนที่ประมาณทุ่ม 20ก่อนบอลจะมาเดี๋ยวไปไลฟ์ภาคบอลด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปพูดคุยกันในนั้นแล้วกันนะแล้วก็เจอกันในไลฟ์หลังเกมไปด้วยเลยแล้วกันนะโอเคประมาณนี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ฮะไปดูกันข้างบนได้เลยนะครับ ทีนี้มาเข้าข่าวของเรานะครับผมก็อันนี้เป็นรายงานนะครับผมจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะมีการพูดถึงนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยยังชื่นชมชื่นชอบไมเคิลโอลิเซ่ของคริสตัลพาเลซอยู่นะครับผมแต่เชลซีเนี่ยให้ความสำคัญไปกับตลาดขาออกซะมากกว่าในช่วงเดือนมกรานะครับผมแต่ก็จะมีการเซ็นสัญญาด้วยนะซึ่งต้องขายนักเตะออกไปให้ได้ก่อนก็ โยนหินถามทางหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าเป็นการเปรยๆไว้ก่อนหรือเปล่าสำหรับโรมาโน่นะครับผมก็ อย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับผมว่า ถ้า ไมเคิลโอลิเซ่เนี่ย ถ้าสมมติให้เลือกให้เลือกทิ้งไว้แบบนี้แล้วกันให้เลือกว่าถ้าอยากได้จะเป็นใครจะเป็นโอลิเซ่หรือว่าเป็นพาเมอร์จริงๆผมทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวออกประมาณเที่ยงๆมั้งใครยังไม่ดูเดี๋ยวก็ไปรอดูกันได้นะครับผมส่วน จะได้มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องอย่างนั้นแหละต้องรอขาออกก่อนหรือเปล่าซึ่งอาจคนที่ออกอาจจะเป็นมาดูเอเก้หรือเปล่าหรือจะเป็นแบบคนอื่นหรือเปล่าก็อาจต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับผมเพราะอย่างที่บอกนะพอชเนี่ยอยากได้นักเตะประสบการณ์มากขึ้นมากกว่านี้ด้วยนะก็อย่างที่บอกรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับฟังหูไว้หูไปก่อนแล้วกันนะ อย่างที่บอกนะพอมันมีข่าวปีกขวาที่เล่นที่ถนัดซ้ายนะครับผมมันก็เลยมาเป็นข่าวลิงก์กับคนนี้นะครับผมนั่นก็คือ คนนี้โนนี่มาดูเอเก้นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากรอนดอนเฟิร์สนะครับผมบอกว่าเหตุผลที่โปเชตติโน่เนี่ยไม่ค่อยใช้มาดูเอเก้นะเพราะว่าโปเชตติโน่เนี่ยไม่ค่อยเชื่อมั่นในเกมรับของมาดูเอเก้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ อีกอย่างเนี่ยมาดูเอเก้เนี่ยขึ้นชื่อนะขึ้นชื่อในทีมว่าเป็นคนที่อ่อนซ้อมนะครับผมเขาใช้คำว่า light training เนาะก็คือหมายถึงว่าซ้อมน้อยไปหน่อยอะไรประมาณอย่างนั้นนะแล้วซึ่งพอชเนี่ยต้องการคนที่มีประสบการณ์ในเกมรุกอย่างสเตอร์ลิงนะแล้วก็ให้โอกาสนะครับผมคนที่ซ้อมหนักมากกว่าอย่างมูดิกลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากกว่าด้วยนะก็ อย่างที่บอกนะอาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติหรือเปล่าซึ่งถ้ามันปรับจูนกันไม่ได้จริงๆก็อาจจะมีการปล่อยตัวหรือว่ายืมตัวหรือขายออกไปด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็รอติดตามมันก่อนแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะแต่เริ่มเห็นสาเหตุแล้วว่าอ๋ออาจจะแบบเรื่องของการอ่อนซ้อมเรื่องของการไม่ค่อยทุ่มเทในการซ้อมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ขี้เกียจหรือเปล่าประมาณนั้นก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับแต่ถ้าถามตอนนี้ก็คิดว่า กับการโชว์ฟอร์มที่ดีนะก็น่าจะได้รางวัลอะไรบางอย่างหรือเปล่าด้วยเหมือนกันแต่ก็อย่างที่บทสัมภาษณ์ของพอชนั่นแหละพูดในหลังเกมที่ชนะพาเลสไปเนาะแล้วก็บอกว่าแบบโอ้โหเล่นโหดมันโกรธกู <laughs> อาจจะเป็น feel นั้นก็ได้อาจจะเป็น feel นั้นก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราดูกันต่อไปแล้วกันว่าในช่วงเนี้ยไปจนถึงจบฤดูกาลมาดูเอเก้จะได้มีส่วนร่วมกับทีมอีกมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคอ้าวข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงคนนี้หน่อยแล้วกันเอียนแมตเซนนะครับผมอันนี้เนี่ยโอ้โหมีรายงานจากสื่อดัชนะครับผมแล้วก็สื่อของฝั่งเยอรมันนะครับผมโดยเริ่มจากคนนี้นะครับผมชื่อว่าทีมวันจูรินนะครับผมเป็น อยู่ในสื่อของเขาเรียกนะสื่อดัชนะครับผม Global International นะครับผมมีการพูดถึงว่า ตอนนี้นะดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญากับมาเซนนะครับผมจากเชลซีนะซึ่งทั้งสองสโมสรเนี่ยมีความสุขที่ได้เจรจากันแล้วก็นักเตะเนี่ยก็มีความสุขที่จะย้ายไปเยอรมันด้วยเหมือนกันนะครับผมเช่นเดียวกันนะครับผมจากเว็บไซต์ของฮอลแลนด์นะครับผม1908นะ1908นะครับผมบอกว่า แมตเซนเนี่ยใกล้จะตกลงนะครับผมเงื่อนไขส่วนตัวกับดอร์ทมุนด์ได้แล้วนะซึ่งตอนนี้เนี่ยขั้นตอนเบื้องต้นนะครับผมจะอาจมีการยืมตัวไปก่อนแล้วค่อยปล่อยแบบย้ายทีมแบบถาวรในซัมเมอร์หน้านะแล้วก็มีรายงานจากบิลส์นะครับผมบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยมีความคืบหน้าในการเจรจาจะเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายนะซึ่งหนึ่งในตัวเลือกที่เป็นเป้าหมายหลักตอนนี้นั่นก็คือเอียนแมตเซนด้วยเหมือนกันนะครับผม อ่านมาทั้งหมด3ข่าวเนี่ยที่เกี่ยวกับแมตเซนเนี่ยรู้สึกเอ๊ะอยู่อันเดียวก็คือข่าวจาก1908นะครับผมที่เขาพูดว่า อาจจะมีการปล่อยยืมตัวไปก่อนแล้วก็ค่อยไปขายขาดในช่วงซัมเมอร์หน้า ไอเรื่องบอกว่าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวอะไรเงี้ยไม่ติดนะแต่แค่บอกว่ายืมตัวไปก่อนตอนนี้อย่าลืมนะว่าโควต้ายืมตัวของเราเนี่ยมันเต็มแล้วถ้าโควต้ายืมตัวของเรามันเต็มแล้วเราจะปล่อยยืมแมสเซนออกไปเนี่ยนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีการเรียกใครสักคนกลับมาเหรอซึ่ง ใครอ่ะอันเจโลเหรอ โมเรล่าเหรอถ้าโมเรล่าอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่มีข่าวบอกว่าลียงอาจจะปล่อยคืนหรือเปล่าประมาณนั้นซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะต้องมีตัวไหนตัวนึงเนี่ยที่ไปยืมต่างประเทศอ่ะ ปล่อยไปยืมต่างประเทศแล้วเรียกกลับมานะซึ่งตอนนี้มีค่ะ มีอันเจโลใช่ไหม มีโมเรล่าใช่ไหมที่อยู่ในลีกเอิง2ตัวนะแล้วก็มีลูกากูเกป้าซีเยกแล้วก็ ใครอีกวะ ฮัมฟรีป่ะถ้าจะไม่แน่ใจอีก2ตัวที่ถูกปล่อยยืมออกไปนะซึ่งในทั้งหมดนั้นเนี่ยจะต้องถูกเรียกกลับมานะจะได้เหมือนแบบมีโควต้าที่จะปล่อยยืมแมสเซนออกไปด้วยเหมือนกันก่อนที่จะขายขาดนะก็เดี๋ยวรอดู ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะสำหรับอนาคตของเอแมสเซนแต่ดูทรงแล้วน่าจะถูกปล่อยตัวออกไปแน่ๆด้วยเหมือนกันแต่ค่าตัวจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่4ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคอันนี้ เป็นข่าวดีที่ถามผมดูไม่ค่อยเป็นข่าวดีเท่าไหร่รายงานจากบ๊อบบี้วินเซนของฟุตบอลลอนดอนนะครับผมบอกว่าเข้าใจว่าซานเชสเนี่ยใกล้จะกลับมาลงเล่นได้แล้วนะครับผมหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนและอาจจะกลับมามีชื่อได้ในช่วงต้นเดือนหน้าก็เป็นไปได้นะโอ้โห ห้าวจริงๆก็ อย่าเพิ่งกลับมา <laughs> อย่าเพิ่งกลับมาเลยขอใช้เปโตวิชไปก่อนนะเพราะยังรู้สึกเชื่อมั่นเปโตวิชมากกว่านะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแหละว่าโรเบิร์ตซานเชสกลับมาจะสอดแทรกจะยึดตัวจริงกลับคืนจากน้อง เปโตวิชได้หรือเปล่าแล้วกันนะครับใครที่อยากได้หรือไม่อยากได้อยากไม่อยากให้กลับมาอยากใช้เปโตวิชต่อก็ลองแชร์คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปนะครับผมจะบอกว่ายินดีได้ไหมยินดีหน่อยแล้วกันนิโคลัสแจ็กสันนะครับผมถูกเรียกติดทีมชาติไปลุยแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับผมซึ่ง จะเริ่มแข่งที่ไอวอรี่โคสต์เนี่ยวันที่ 13 มกรานะครับผมจนถึง 11 กุมภาเลยนะแล้วก็เซเนกัลนะครับผมของแจ็คสันเนี่ยจะได้ลงเล่นกับแกมเบียจะอยู่ในกรุ๊ป C นะจะอยู่ในแกมเบียแคเมรูนกินีนะครับผมแล้วก็ จะลงเล่นในวันที่ 15 มกรานะครับผมเวลาบ่าย 2ตามเวลาของอังกฤษนะครับผมก็น่าจะเป็นค่ำๆบ้านเราประมาณนั้นนะก็ ใครอยากเชียร์เดี๋ยวถ้า มีผลหรืออะไรเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมซึ่ง มันก็จะลิงก์ไปกับ การที่เราจะขาดกองหน้าด้วยนะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องรีบหากองหน้ามาเสริมด้วยเหมือนกันในสล็อตที่นิโคลัสแจ็กสันมันหายไปเนาะก็เดี๋ยวว่ากันต่อไปแล้วกันเดี๋ยวรอดูด้วยว่าคืนนี้จะได้ลงหรือเปล่านะครับผมสำหรับนิโคลัสแจ็กสันนะ โอเคอ้าวข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงนี่หน่อยแล้วกันอ่ะทอดโบลี่นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจาก Record นะสื่อในโปรตุเกสนะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าของเชลซีนะครับผมให้ความสนใจอย่างจริงจังเลยที่จะซื้อหุ้นนะครับผมของ Sporting Lisbon นะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะเป็นผู้นำของสโมสรนะเขาใช้คำแบบนี้นะครับผมแล้วก็โบลี่เนี่ยมองว่าโปรตุเกสเนี่ยเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการลงทุนในฟุตบอลนะครับผมก็อย่างที่เราบอกมาอยู่เรารู้มาอยู่แล้วนะว่า ข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหก็อยากจะได้ทีมจากโปรตุเกสเหมือนกันแล้วเพื่อเอามาเป็นเหมือนแบบแหล่งเขาเรียกนะแหล่งสะสมกระพุมกำลังประมาณนั้นเนาะแล้วก็ เรื่องของค่า เขาเรียกนะค่าคะแนน work permit ด้วยก็ที่โปรตุเกสเนี่ยก็จะได้คะแนนเยอะด้วยเหมือนกันนะซึ่งอาจจะเป็น แหล่งที่เราจะเอาไว้ scout นักเตะในยุโรปแล้วก็เอามาบวกค่าพลังเอ้ยไม่ใช่ค่าพลังหรอกค่าคะแนนค่าคะแนน work permit นะที่จะได้ขอใบอนุญาตได้ง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันนะอันเนี้ยโบลี่ก็บอกเอบารีว่าจิ้มละกูจิ้มละกูอยากได้ทีมนี้ <laughs> เอาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะได้ ทีมจากโปรตุเกสก่อนหรือว่าจะได้ทีมจากอาร์เจนก่อนตามที่เล่าข่าวให้ฟังไปเมื่อวานก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะต่อไปไปทิ้งท้ายกันที่ข่าวของ วิกเตอร์โอซิมเฮมหน่อยแล้วกันนะครับผมจริงๆเนี่ยเมื่อวานเป็นวันเกิดนะเป็นวันเกิดของวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับผมแล้วก็อายุครบเท่าไหร่วะ23มั้งถ้าจำไม่ผิดนะวิกเตอร์โอซิมเฮม อายุครบ ใช่เอ้ยอายุครบ25 ปีไปเมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อวานเกิด29ธันวานะครับผมก็ครบ25 ปีไปแล้วก็เมื่อวานเนี่ย ก็มีคนนะครับผมมีแบบหลายๆคนเนี่ยมา happy birthday มาแบบสุขสันต์วันเกิดอะไรประมาณอย่างนี้เนาะแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยมันคือคนนี้นะครับผมคนนี้เนี่ย เป็น account นะชื่อว่า ไมเคิลชาลส์นะครับผมเรียกง่ายๆนะแล้วก็มีสั้นๆในเป็น account ใน Twitter นะครับผมชื่อว่า OBG Day for You นะครับผมก็เป็น ตัวไมเคิลชาลส์คนนี้เนี่ยเขาเป็น comedian เขาเป็นนักแสดงตลกแล้วก็เป็นพิธีกรนะแล้วก็มา Happy Birthday Victor Osimhen แล้วก็บอกว่าเฮ้ยให้มารีบช่วยเชลซีไวๆหน่อยนะครับผมซึ่ง โอซิมเฮมเนี่ยเอาเป็นคนไนจีเรียเหมือนกันแล้วก็มาตอบให้ชวนจิ้นว่าแบบอารมณ์เอ้ยได้เลยหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยอ้าวก็ <laughs> เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าโอซิมเฮมเนี่ยจะได้ย้ายมาที่เชลซีจริงๆหรือเปล่านะโหถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เอาไวๆเลยขอไวๆเลยนะครับผมแล้วยิ่งเนี่ยอย่างที่บอก เดี๋ยวถ้า แจ็คสันจะไปอยู่แล้วประมาณนั้นก็แต่มันอาจจะมาแทนสล็อตกันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเพราะว่าโอซิมเฮมก็น่าจะต้องถูก น่าจะต้องไป ไม่แน่ใจว่าไนจีเรียติดหรือเปล่าแต่น่าจะติดนะน่าจะไปเล่นแอฟริกาอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะซึ่งเอามาก็อาจจะมาหลังจากนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมก่อนจะจากกันไปนะขอฝากไว้ด้วยเลยนะครับผมกับ A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไปด้วยนะครับผมอ่ะโอเค แล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะคิดเห็นยังไงนะยังอยากได้โอลิเซ่อยู่หรือเปล่านะหรืออยากได้ตัวอื่นลองแชร์มาดูนะแล้วก็เหตุผลที่พอไม่ใช้มาดูเกะเราเริ่มเห็นแล้วนะเพราะแบบนี้นี่เองอ่อนซ้อมนะครับผมแล้วก็ขี้เกียจหรือเปล่าไม่รู้ก็เดี๋ยวต้องรอดูโอกาสหลังจากนี้ต่อไปนะครับผมแล้วก็แมสเซน ถ้าจะย้ายไปดอร์ทมุนด์ทุกคนคิดว่ายังไงดีหรือเปล่าหรือว่าไม่ดีเก็บไว้หรือว่ายังไงก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย